มาทายความสัมพันธ์ของฮีโร่ ROV กัน ใครทายถูกทั้งหมดถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยแหละ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มทายด้วยกันเลย ใครเป็นศัตรู ผู้นำและคนสำคัญของมาลอด คำตอบก็คือไอริเป็นศัตรู เพราะปีกที่หลุดลุ่ยของมาลอดนั้นถูกฟันโดยไอริ และมาลอดตั้งใจว่าถ้าครั้งหน้าเขาเจอไอริเขาจะตัดผมเปียทั้งสองข้างของไอริออกเพื่อเป็นการเอาคืน ส่วนวอลคาร์ดก็เป็นผู้นำของมาลอด เพราะมาลอดเชื่อว่าสิ่งที่วอลคาร์ดพูดนั้นถูกต้องเสมอ และคนสำคัญของมาลอดก็คือวีล่านั่นเอง มาลอดคิดว่าวีล่าคือคนที่ฉลาดที่สุดในโลก และเขาก็เชื่อฟังเธอทุกอย่างด้วย ใครเป็นอาจารย์ของอาต้า และใครที่มีความสำคัญคลุมเครือ คำตอบก็คือดีแลกเป็นอาจารย์ของอาต้า อาต้าเนี่ยเทิดทูนความสามารถด้านเวทมนต์ของดีแลกมาก ถึงขนาดมีรูปของเขาแขวนอยู่ในผนังห้องเลย และคนที่อาต้าเหมือนจะแอบชอบก็คือแอนเนต อาต้าเคยบอกว่าแอนเนตเป็นผู้หญิงที่ดูติงต๊อง แต่เขาก็ชอบเธอนะ ใครที่เป็นศัตรูของยีน่า และใครที่มีความสัมพันธ์คลุมเครือ คำตอบก็คืออาเซนกาเป็นศัตรูของยีน่า ถึงแม้ยีน่าจะดูเหมือนข้ารับใช้ที่ซื่อสัตย์ แต่ความจริงแล้วเธอกำลังหาทางที่จะโค่นล้มอาเซนกาอยู่ และยีน่าก็มีความสัมพันธ์คลุมเครือกับมูราด เพราะมูราดทำให้เธอรู้สึกมีความหวัง ใครคือเพื่อนสนิทผู้ว่าจ้าง และรักในวัยเด็กของบัตเตอร์ฟลาย คำตอบคือไวโอเลตเป็นเพื่อนสนิทของบัตเตอร์ฟลาย แอสทริดเป็นผู้ว่าจ้างเพราะบัตเตอร์ฟลายเคยเป็นองครักษ์ให้กับเธอ และเลนก็เป็นรักในวัยเด็ก ใครเป็นพี่สาวของเวเลส และใครที่ปลาบปลื้มเวเลสอยู่ คำตอบก็คือเอมิลี่เป็นเหมือนพี่สาวของเวเลส เวเลสมักรู้สึกเหมือนอยู่ใต้เงาของเอมิลี่อยู่ตลอดเวลา แถมคนอื่นยังชอบเปรียบเทียบเธอกับเอมิลี่อยู่บ่อยครั้ง เวเลสปลื้มคิวเลนมากจนอยากติดตามคิวเลนไปตลอดชีวิต เธอพร้อมเสียสละทุกอย่างเพื่อชายคนนี้ ใครคือเพื่อนและเพื่อนร่วมทางของหยาน คำตอบก็คือร็อกซี่เป็นผู้ร่วมทางของหยาน ถึงแม้ทางจะยาวไกลแค่ไหนทั้งสองก็รู้สึกอบอุ่นที่ได้อยู่ร่วมกัน ส่วนยูเอะก็เป็นเพื่อนของหยานเพราะทั้งสองมาจากอาณาจักรมังกรเหมือนกัน ใครคือเป้าหมายของฉี คำตอบคือลิโป้ เพราะฉีอยากประลองฝีมือกับลิโป้ และเมื่อเธอพร้อมแล้วเนี่ยก็จะแบกกระเป๋าที่เต็มไปด้วยซาลาเปาและออกเดินทางตามหาลิโป้เลย ใครคืออดีตเพื่อนและสหายของริกเตอร์ คำตอบคือเออร์โรเป็นอดีตเพื่อนของริกเตอร์ และระหว่างที่ริกเตอร์เดินทางก็ได้พบกับเอรันดอร์ สุดท้ายแล้วทั้งสองคนนี้ก็กลายเป็นเพื่อนกัน ใครเป็นคนที่ไอริต้องดูแล เป็นศัตรู เป็นพี่ชาย และสหายของไอริ คำตอบก็คือไอริต้องคอยดูแลอาโออิ เพราะเธอมักสร้างความวุ่นวายบนเกาะ และไอริก็ค่อยๆกลายเป็นที่พึ่งทางจิตใจของอาโออิด้วย มาลอดเป็นศัตรูของไอริ และไอริก็เคยตัดปีกมาลอด ฮายาเตะเป็นเหมือนพี่ชายของไอริ และทาจิก็เป็นเหมือนสหายที่ดีของไอริด้วย ใครคือเพื่อนร่วมชั้นของลิเลียนา คำตอบก็คืออิลูเมีย ลิเลียนาเคยเรียนอยู่กับอิลูเมียในช่วงที่เธอฝึกเวทมนต์ที่วิหาร